สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu D-Max 1.9 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ติดตั้งจอ Android เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ ขนาด 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งฮะ งาน installation ในรถเป็นยังไงครับ นี่ฮะ งานตรงรุ่น built-in จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจอนะครับ ขนาด 10 นิ้วที่มาพร้อมหน้ากากนะครับ มาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีปลั๊กสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กที่ออกแบบตรงรุ่นสำหรับ Isuzu รุ่นนี้เลยนะครับทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องการตัดสายไฟนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 นะฮะ เชื่อมต่อกล้องถอยเดิมฮะ โอเคฮะ เข้าเกียร์ถอยครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นว่ามีเส้นกะระยะขึ้นให้แบบนี้นะ เป็นสีส้มแบบนี้ฮะทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นในขณะถอยนะฮะ โอเคครับ ความคมชัดระดับ AHD นะฮะ มาดูฮะ ดับไฟหน้าจอปุ่มนี้ฮะ โอเคนะครับ เปิดไฟหรี่ฮะ ไฟด้านข้างจะขึ้นแบบนี้นะฮะ หน้าจอจะ down ลงนะครับ โอเคนะฮะ หน้าจอ home ฮะ เดี๋ยวต่อไปจะให้เปิดแอปฮะ เช็คแอป เปิดแอปครับ เปิดครับ เราขอเช็คแอปก่อนได้ไหมฮะ แอปเราเปิดอะไรไว้บ้างครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านบนนะฮะ ตัวนี้ฮะ ปิดไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิด 2 แอปฮะ ใน 1 หน้าจอ เปิด YouTube ฮะ ตัวนี้สัญญาณเน็ตต้องขอแรงๆเลยนะครับ จะได้ Connect ไวนะครับ บางทีการ detect ระบบอาจจะช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าสัญญาณเน็ตช้านะครับ อันนี้เป็นทีวีออนไลน์นะครับ นี่ครับ เป็นทีวีออนไลน์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ จะดูช่องไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ YouTube ได้ด้วยนะฮะ การแบ่งหน้าจอทำแบบนี้นะ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บนะครับ เมื่อที่ทำการ detect หน้าจอได้นะครับ จะทำการขยายหน้าจออัตโนมัตินะครับ เราฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ในช่องทาง YouTube Studio นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเล่นเป็น YouTube นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเล่นเป็นทีวีออนไลน์นะฮะ เราเปิด 2 แอปอาจจะหน่วงหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีการใช้งานนะครับ 2 แอป เบาเสียงผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ รอได้ครับ รอได้
สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้เราอยู่กับนี่ครับการจัดชุดโปรโมชั่นใน
นะครับ เล่นง่ายๆ อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานเหมือนเดิมนะครับ
รถ นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น volume การเบาเสียงเร่งเสียงผ่านคอนโซลพวงมาลัยฮะ
ก็มีโปรโมชั่นอยู่แค่ 3 ชุดนะ
ข้างบนฮะเร่งเสียงเบาเสียงฮะ
เราจะเห็นว่านะครับ
เนี่ยได้หมดเลยนะครับ
ตู้แรก ชุดนี้เป็นชุดโปรโมชั่น 29,900
ต่อไปปิด หน้าจอฮะให้เหลือหน้าจอแอปเดียวฮะปิดหน้าจอให้เหลือแอปเดียวครับ
เราจะเห็นว่า 29,900 เราจะภาพ
กดกึ่งกลางหน้าจอนะฮะเลื่อนไปฝั่งไหนแอปนั้นจะถูกปิดทันทีนะครับ
แผงหลักนะครับ ด้านบนนะเป็นลำโพง8นิ้วนะครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ
6 นิ้วแล้วก็4นิ้วสิ
ทำการบูตระบบอยู่ฮะโอเคสามารถขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ
power ก็ ตู้จะเป็นตู้ฝ้านะครับ12 นิ้วนะ
ให้เต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ
แผงตู้จะเป็นแผงตู้ฝ้าใหญ่
สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ
ก็เป็น 844 เหมือนกันนะครับ
สำหรับจอ Android ติดรถใน Isuzu D-Max
จะเห็นนะครับว่าเป็นตู้ฝ้า
All New เรามีทุกรุ่นนะฮะ
โปรโมชั่น
โอเคนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
29,900 บาทครับ